คือลูกค้าซื้อเยอะมากนะคะสำหรับในเรื่องของเจ็ดที่นั่งนะคะก็คือในเรื่องของเอเวอเรสต์นั่นเองเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจสพาพี่ๆมาดูกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะก็จะเป็นในรุ่นของ Titanium นะคะเอ่อสิบ speed สี่คูณสองราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะนะคะกระจังหน้าแบบใหม่มาแล้วค่ะพี่ๆนะคะหล่อเท่แล้วก็ไม่เหมือนใครนั่นเองค่ะคือโดยปกติแล้วเวลาพี่ๆเห็นเนี่ยมันจะเป็นกระจังหน้า Ford ใช่ไหมคะที่เป็น F O R D คือตอนเนี้ย มันมีกระจังกระจังหน้าใหม่มาแล้วนะคะก็จะเป็นแบบม้ากระจังหน้าม้าตัวนี้นะคะมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะเบื่อ กระจังหน้าแบบเดิมก็สามารถใส่เป็นกระจังหน้าแบบนี้ได้นะคะหล่อเท่ค่ะอันนี้ก็จะติดเพิ่มเติมนะคะเป็นอะคริลิกนะคะเอเวอเรสต์นั่นเองค่ะอันนี้ก็แต่งในส่วนของหน้าวิกเตอร์นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ด้านหลังมาพาดูด้านหลังกันก่อนเนาะ คันนี้นะคะล้อยางเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะนี่ค่ะยกหนึ่งนิ้วนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเอเวอเรสต์นะยกหนึ่งนิ้วกำลังพอดีค่ะถ้ายกสองนิ้วคือมันมันโยงอะโยงเกินไปคือมันมันกว้างเกินไปมันจะไม่เหมือนรถกระบะนะคะที่แบบว่าเวลาเราต้องการออฟโรดใช่ป่ะเรายกสองนิ้วเนี่ยมันจะพอดีแต่ถ้าเป็นตัวเอเวอเรสต์เจ็ดที่นั่งเนี่ยนะคะซึ่งการยกนิ้วหนึ่งเนี่ยกำลังพอดีค่ะพี่มันจะไม่ไม่ดูโยงเกินไปมันจะสมส่วนว่างั้นเถอะเนาะอ่ะซุ้มล้อตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเซตของเขาเลยค่ะเป็นวิกเตอร์เนาะแล้วก็ อ่ะด้านหลัง ใส่ชุดวิกเตอร์ค่ะครอบโอ้โหครอบเขาเท่เนาะ ครอบเอเวอเรสต์เขาเท่นะดูดิเออเท่ๆเลยค่ะนะคะด้านหลังค่ะปกติแล้วสปอยเลอร์ตัวเดิมเนี่ยของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้แบบยื่นออกมาเยอะขนาดนี้นะคะนี่ก็จะเป็นสปอยเลอร์ที่มาพร้อมกับชุดของวิกเตอร์นั่นเองค่ะนะคะแล้วก็จะเป็นด้านหลังนะคะก็ใส่เป็นท่อตัวนี้เนี่ยท่อเนี่ยมันจะมีสองแบบนะคะอยู่ที่เจ๊แต่งให้ลูกค้าเนี่ยก็คือจะเป็นท่อเลขแปดแล้วก็จะเป็นแบบข้าวหลามตัดแบบเนี้ยเออแบบนี้นะคะเท่ๆเลยแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยค่ะว่าลูกค้าอยากจะชอบแบบไหนแนวไหนนั่นเองเนาะอ่ะโอเคปะเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในค่ะตอนนี้คือการแต่งรถเนี่ยคือก็จะมีเยอะมากๆค่ะเดี๋ยวพาดูด้านในนะคะ มีทั้งเอเวอเรสต์นะคะมีแคปสี่ประตูนะคะตอนนี้ที่กำลังแต่งอยู่ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูนะคะสุลต่านเมืองไทย <laughs> จำได้ไหมคะคือใคร <laughs> เขาอยู่โชว์รูมเดียวกันนะคะอยู่โชว์รูมเดียวกันนะคะเกษตรนวมินทร์
เอ้ย don't speak Thai.
<laughs> He cannot speak Thai <laughs> อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามาดูกันค่ะนี่ค่ะก็พี่ๆช่างกำลังตกแต่งนะคะกำลังติดตั้งอุปกรณ์กันอยู่นะคะซึ่งเราจะแกะกันชนเดิมเออถ้าเราจะแปลงเนี่ยเราก็จะต้องแกะกันชนเดิมออกนะคะแล้วก็เอาอุปกรณ์อย่างเช่นถ้าใส่ชุดเหล็กชุดวิกเตอร์อะไรเงี้ยเขาก็จะมาสวมใส่อีกทีนึงค่ะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เดิมที่มากับตัวรถนั่นเองเนาะนี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ด้านข้างตัวนี้นะคะกำลังใส่เป็นซุ้มล้อ นี่นะคะ อันนี้ นี่ สมพรใช่ไหมใช่ปะอ่ะ อ่ะอันนี้เป็นรถของ ของพี่ราม ใช่ไหมอ่ะเออใช่ <laughs> จำรถจำรถลูกค้าไม่ได้นะคะ <laughs> เยอะเยอะ ค่ะอันนี้เป็นรถของพี่รามนะคะที่กำลังเอ่อแต่งอยู่ค่ะล้อแม็กใส่เรียบร้อยแล้วเออนี่นะเดี๋ยวจะบอกให้คือตอนนี้มันมี เอ่อยางรุ่นใหม่มานะคะมียางรุ่นใหม่มาซึ่งเจษอยากจะนำเสนอนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นยางไทยด้วยค่ะพี่ๆนะคะ อ่ะเป็นยางไทยด้วย เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ คือตัวเนี้ย ยี่ห้ออะไรอ่ะยังอ่านไม่ออกเลยอะไรนะ ดีเซนติก เออเป็นคือเจษก็ไป search หานะว่าเอ๊ะยางอันนี้มันเป็นสัญชาติอะไรนะคะคือเป็นเป็นยางที่ส่งออกขายต่างประเทศแต่ว่าคนไทยไม่ค่อยเห็นใช่ปะเออตอนนี้เขาเริ่มเริ่มมาทำตลาดในไทยแล้วนะคะวิ่งดีวิ่งนุ่มเก็บเสียงเสียงเงียบนะคะตัวนี้ค่ะดีเซนติเออ <laughs> นะคะยังอ่านแบบยังอ่านออกเสียงไม่ถูกเลยอ่ะเออนะคะแต่ว่าคือตอนนี้บอกได้เลยว่ายางคุณภาพมากๆนะคะก็แนะนำสำหรับพี่ๆที่แบบว่าหันมาแต่งรถอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะได้ยางคุณภาพแต่จริงๆอ่ะคือ คือต่างประเทศอ่ะเขาชอบนะสำหรับสินค้าของไทยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีมาตรฐานแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกด้วยนะคะแต่เราก็จะเน้นของนอกกันใช่ไหมเออแต่ว่าของไทยก็มีดีนะพี่นะเอออันนี้ก็แนะนำเลยค่ะนะคะก็อันนี้แต่งเรียบร้อยแล้วค่ะคือคันนี้เนี่ยเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดไม่ได้ยกค่ะเป็นช่วงล่างเดิมๆนะคะใส่แม็กขอบสิบแปดใส่ล้อยางอันนี้ จะสังเกตว่าแก้มยางเขาจะใหญ่นะคะพี่ค่ะซีรีส์ยางตัวนี้จะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะนะคะวิ่งนุ่มวิ่งดีทำความเร็วได้สูงนะคะสำหรับคันนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของการติดซุ้มล้อเขาไม่ใช่แค่เอาซิลิโคนแล้วก็แปะเข้าไปนะคะพี่ๆมันจะมีตัวน็อตนะคะมันจะมีตัวน็อตที่แบบเห็นไหมเขาจะ ไขอยู่ด้านข้างด้านในตรงนั้นอะเออเนี่ยเห็นปะเห็นปะไม่ใช่แค่แบบเออติดซิลิโคนอะไรอย่างนี้นะคะไม่ใช่นะ ค่ะเขาจะมีตัวแปะด้วยแล้วก็จะมีน็อตด้วยค่ะทำให้แบบวิ่งไป แข็งแรงไม่หลุดแน่นอนค่ะพี่นะคะ ค่ะก็ด้านหลังอ่ะด้านหลังติดแล้ว ด้านหลังติดแล้วนี่ค่ะ นะคะก็จะเป็นกันชนเหล็กคือรุ่นนี้มันจะเป็น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ประตูราคาตัวรถไม่แพงเลยค่ะพี่ แปดแสนสองพัน บาทแค่นั้นเองพี่ได้สี่ประตูฟอร์ดแล้วนะช่วงล่างดีๆหนึบๆนี้นะคือราคาแบบว่าไม่แพงค่ะดาวเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน เองเออได้สี่ประตูไปแล้วนะคะอันนี้ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามหมื่นเก้าพัน ออกโปรโมชั่นได้เลยค่ะแล้วก็เงินที่เหลือมาแต่งอะพี่ <laughs> ซื้อรถฟอร์ดไปนะคะคือจะบอกว่าถ้าไม่แต่งเนี่ยเหมือนเหมือนไม่ได้ซื้อฟอร์ดเลยอะเออมันต้องมีบ้างอะแบบว่าล้อนะคะยางอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบแต่งให้มันหล่อๆบ้างอะไรบ้างเนาะ อ่ะ เราก็มาเดินเกะกะพี่ๆช่างกันนะคะ ตอนนี้ก็รอแต่งอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Everest นะคะ อ่ะ แล้วก็ คันนี้นะคะก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ชุด วาย นะคะ ตัวนี้ใส่ใส่ชุด วาย ค่ะ ยกสูงสองนิ้วค่ะ ล้อโตตรงนี้จะเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะคะ แล้วก็เอ่อจะสังเกตว่าแม็กยางตัวนี้จะไม่ได้เป็นออฟเซ็ตลึกเลยเป็นออฟเซ็ตศูนย์นะคะ นี่ค่ะ จะเสมอซุ้มเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะวิ่งดีขับดีแน่นอนค่ะ เนาะอ่ะโอเคนะคะ พี่ๆเดี๋ยว
แล้วก็รถลูกค้า
อันนี้เหรอ อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะ คือจะบอกว่าช่วงนี้นะ การแต่งรถเนี่ยจะไม่ได้เยอะเกินไปนะคะ จะเน้นที่การขับขี่แล้วก็การวิ่งแบบสบายๆนั่นเองเนาะค่ะสำหรับคันนี้ก็เรียกได้เลยว่าการใส่แม็กยางเนี่ยดูนะคะ คือจะเป็นแม็กยางที่แบบวิ่งดีเลยแหละ เออแม็กขอบสิบแปดนะคะ แล้วก็เป็นส่วนของยาง เอ ที นะคะค่ะ นี่เลย จริงๆก็ เนาะแต่งตามโปรใช้เงินออกรถไม่เยอะอะไรเงี้ย แต่งสไตล์แบบนี้ก็เท่ๆแล้วค่ะพี่ๆนะคะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว แคปไปไหนอะ
ตอนแรกนึกว่านี่แคปเปลี่ยน
เออแคปไปไหนอะ
น่าจะได้ค่ะ
แคปไปไหนอะ เออเยอะ แคปของพี่สุชาติเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูแคปของพี่สุชาติก่อนนะคะ อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ติดเสร็จแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเจษพาดูนะพี่นะ สวัสดีค่ะ พี่บ่าวสวัสดีค่ะ
ทำสีไหนวะ เราหลังคา
อยู่ไหนอะ
พี่ปิงคะ
พี่ปิง
ท็อปยังไม่เห็นมีเลยว่า
แคป
อยู่ไหน
แบบไหน
สี่สามเจ็ดสี่แปดศูนย์
ทำอยู่ไง
ไหนอะ
ไม่ใช่เลย
อยู่นั่นติดสติกเกอร์
อ๋อ โอเค
เปิดแล้วค่ะ
<laughs> เอาเหรอ <laughs> เดี๋ยวพาดูนะคะ คือตอนนี้เรากำลังแบบตามหารถกันอยู่ค่ะ คือก็จะมี เอ่อ หลาย หลายคัน เฮ้ย คันนู้นหรือเปล่าแตงกวา ใช่ปะ
ติดลงนี่อันนี้คันนี้
อ๋อ อ่ะ โอเค นี่เลยคันนี้นะคะ นี่เป็นรถของพี่สุชาติค่ะ ก็กำลังแต่งอยู่ หุยพอติดสติกเกอร์นี่แล้วมันเท่มากอะ่ะ ดูดิ นี่นะคะ คือจะบอกว่าสติกเกอร์ลายนี้นะ คือเขาเรียกว่าอะไรอะองค์ประกอบของสติกเกอร์อะคือมันกระจายไปทั่วเลยตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้ายเลย ดูเป็นแนวแบบว่าสปอร์ตเนาะ เออ เท่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็กำลังติดสติกเกอร์อยู่นะคะ ค่ะ สกู๊ปต่างๆนะคะ ติดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เท่มากนะคะ เดี๋ยวจะเจจะไปรีวิวให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับคันนี้เท่ๆเลยค่ะ ออกรถไม่เยอะพี่เริ่มต้นดาวแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเอง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นนะ <laughs> ถ้าติดอุปกรณ์อย่างอื่นเดี๋ยวว่ากันนะคะนะคะพี่เนาะอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่านี่เลยถ้าอยากจะได้เซตนี้นะ ทั้งล้อทั้ง ตัว roll bar ต่างๆอะไรเงี้ย สามหมื่นเก้าพัน มาคุยกัน <laughs> นะคะ สามหมื่นเก้าพัน มาคุยกันนะคะ จะบอกว่าคันนี้คือคุ้มมากๆนะคะ เป็นรถที่แบบรถหาเงินไง เออ ก็แบบต้องหล่อบ้างอะไรบ้างเนอะพี่เนาะใช่ปะรถหาเงินออกรถน้อยนะคะ ขนของได้เยอะนะคะ แล้วก็สมรรถนะในการขับขี่เนี่ย ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยค่ะนะคะ อันนี้คือเรียกได้เลยว่าพละกำลังเต็มเปี่ยม พี่เห็นว่าแบบเฮ้ยมันเป็นแคปมันจะแรงไหมรับรองค่ะนะคะ ตัวนี้ก็ the best ในรุ่นของเขาเลยนะ ที่สุดในรุ่นของเขาเลยค่ะนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะ เอ่อไปทำเอกสารนะคะให้กับลูกค้าและนะ เดี๋ยวเจ๊จะมารีวิวให้แบบชัดเจนเลยว่าแต่งอะไรตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์แต่งอะไรบ้างให้กับพี่ๆดูอีกรอบหนึ่งในโรงรีวิวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ก็คือพาชมภาพบรรยากาศกันนะนี่ก็ฝนตกเรียบร้อยแล้วนะคะ ดีดีเนาะ ฝนตกแล้วก็อากาศ เย็นขึ้น พี เอ็ม ก็หายไปนะคะ ตอนนี้เราเห็นก้อนเมฆอยู่ด้านบนแล้วค่ะ <laughs> นะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าสดใสแล้วค่ะนะคะ เพราะว่าฝนเนี่ยชะล้าง พี เอ็ม ไปแล้วบางส่วนเนาะ เดี๋ยวมันก็มาอีกแหละเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจ๊ขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในโรงรีวิวค่ะ ไปก่อนค่ะ